ใครโยกได้โยกเลยครับ อารมณ์น้ำบังเลย หัวใจฉัน ละลายตา สวยเข้าตา จนจับใจ โว้ เธอเนียนมากไปไหม จะปล่อยไปฟรีๆได้ไงสวยใจละลายสวยใจละลายละลาย จะซ้ายทีขวาทีมุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวจะเชิญอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ เพราะกันจำแต่ดำแต่ว้าวหน้าบัดนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนที่กลับบ้านเป็นเพื่อนเอาไหม เอาไหม เธอรอจนบัดนั้น จะมัวละลายละลาย และเธอเข้าตาสวยเกินห้ามใจ โอ้สิเกิน เธอจะมากไปไหม จะขอแจมหัวใจสักทีสวยเกินบรรยายสวยเกินบรรยายละลาย ที่ซ้ายที่ขวาที่มุมเงยมุมช้อนมันวอนให้เพลอตัวที่เชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ พร้อมกันแจมแจมแจมว้าวหน้าบัดนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลาเลือนที่กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม บัตรนั้นบัตรนาวไอ้ฝ่าวแล้วเนื้อคู่อาบน้ำท่าไหนกินข้าวกับอะไรทำไมสวยจัง จะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังมันโดนไปทุกอนูเอชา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 ชักช้าไม่ได้แล้ว ใครอยากโยกโยกไปเลยใครอยากเต้นเต้นไปเลย จ้า รอบวง ไป ที่ซ้ายที่ขวาที่มุมเย็นชอนบ่อยให้เพลอตัวจะเชยอยู่ก็กลัวเดี๋ยวใครมาซิวไปซะ พร้อมกันแต่ดังจะว้าวณ บัดนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดีแล้วรอ อยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนไปเรียนมขอเป็นเพื่อน เอา ไว้ เอาไหมครับ นะครับในเมื่อทุกคนให้คำสัญญากับมิตรแล้วนะครับต้องมาอยู่มขด้วยกันนะครับ ได้ไหม อดทนอีกไม่กี่เดือนนะครับอ่านหนังสือไปนะครับพอเราสอบติดแล้วเนี่ยความเหนื่อยความอะไรทั้งหลายเนี่ยจากการอ่านหนังสือมามันจะ กลายเป็นความดีใจอย่างมากนะฮะ สนุกกันไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับไปต่อกันอีกกับเพลงนี้ดีกว่านะครับอย่างน้อยครับ